ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow นักลงทุนคาดเฟดขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 เดือนนี้ อิหร่านอ้างพบแหล่งลิเธียมใหญ่อันดับ 2 จีนยกเครื่องควบคุมภาคเทคโนโลยี บาร์บี้ออกตุ๊กตาผู้สร้างแรงบันดาลใจสี่ศาสตร์ รัสเซียจ่อส่งตัวแทนชิงเก้าอี้ประธานธนาคารโลก นักลงทุนคาดเฟดขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 เดือนนี้ นักลงทุนเพิ่มคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 ในเดือนนี้ และขึ้นดอกเบี้ยแต่ระดับสูงสุดในกรอบร้อยละ 5.50 ถึง 5.75 ในเดือนมิถุนายน รวมทั้งเฟดจะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ การคาดการณ์ดังกล่าวมีขึ้นหลังจากเจอโรมพาเวลประธานเฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงกว่าที่คาด เพื่อทำให้เงินเฟ้อปรับตัวลงสู่เป้าหมายที่เฟดกำหนดไว้ ทั้งนี้พาเวลกล่าวว่าเฟดอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสู่ระดับสูงกว่าที่เจ้าหน้าที่เฟดคาดการณ์ก่อนหน้านี้ นอกจากตัวเลขเศรษฐกิจยังคงมีความแข็งแกร่ง อย่างไรก็ดีพาเวลไม่ได้ระบุว่าดอกเบี้ยจะแตะระดับสูงสุดที่ระดับใด และย้ำว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับดอกเบี้ยของเฟดจะขึ้นอยู่กับการประชุมในแต่ละครั้ง รวมทั้งข้อมูลที่เฟดได้รับ โดยเฟดจะพิจารณาถึงผลกระทบจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่มีผลต่อเงินเฟ้อและกิจกรรมทางเศรษฐกิจ อิหร่านอ้างพบแหล่งลิเธียมใหญ่อันดับ 2 เจ้าหน้าที่กระทรวงอุตสาหกรรมเหมืองแร่และการค้าของอิหร่าน อ้างว่าพบแหล่งลิเธียมปริมาณมหาศาลในจังหวัดฮาเมดานทางตะวันตกของประเทศ โดยเชื่อว่าแหล่งดังกล่าวมีปริมาณลิเธียม 8.5 ล้านตัน ซึ่งหากเป็นจริงจะถือเป็นแหล่งลิเธียมใหญ่อันดับ 2 ของโลก รองจากชิลี ซึ่งพบแหล่งลิเธียม 9.2 ล้านตันจริง ทั้งยังถือเป็นเส้นเลือดสำคัญสำหรับเศรษฐกิจของอิหร่านอีกด้วย ลิเธียมเป็นส่วนประกอบสำคัญในแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าและโทรศัพท์มือถือ ราคาลิเธียมพุ่งขึ้นเมื่อปีที่แล้ว เพราะมีความต้องการใช้สำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ประกอบกับมีปัญหาในห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก และมีเงินเฟ้อ แต่ราคาลิเธียมปรับตัวลงในระยะหลัง ท่ามกลางยอดขายรถ EV ลดลง และกิจกรรมภาคธุรกิจที่ซบเซาในจีน ซึ่งเป็นตลาดรถ EV ที่เติบโตรวดเร็วที่สุด จีนยกเครื่องควบคุมภาคเทคโนโลยี จีนขยายอำนาจให้กระทรวงสำคัญ พร้อมจัดตั้งสำนักงานใหม่ ให้เข้ามาสอดส่องดูแลข้อมูลสำคัญ ถือเป็นการยกเครื่องภาคเทคโนโลยีครั้งใหญ่ ในขณะที่คณะบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกำลังต่อสู้กับสหรัฐในภาคส่วนต่างๆ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้จะช่วยให้จีนไล่ตามคู่แข่งทางภูมิรัฐศาสตร์ในด้านเทคโนโลยีล้ำสมัยได้ดียิ่งขึ้น โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจยกเครื่องหน่วยงานภาครัฐแบบวงกว้าง เพื่อกระชับอำนาจให้ประธานาธิบดี เนื้อหาในแผนปฏิรูประบุว่า จีนจะจัดตั้งสำนักงานแห่งชาติให้เข้ามาควบคุมดูแล และป้องกันทรัพยากรข้อมูล ขณะเดียวกันก็วางแผนขยายบทบาทของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในด้านการประสานความคิดริเริ่มทั่วประเทศ และการกำหนดนโยบายเชิงกลยุทธ์ ซึ่งจะช่วยให้กระทรวงสามารถกำกับดูแลภารกิจสำคัญได้ดีขึ้น เช่น การลดการพึ่งพาเทคโนโลยีสหรัฐ บาร์บี้ออกตุ๊กตาผู้สร้างแรงบันดาลใจสี่ศาสตร์ บริษัทแมทเทลผู้ผลิตตุ๊กตาบาร์บี้ออกตุ๊กตาเวอร์ชั่นพิเศษ ในวันสตรีสากล 8 มีนาคม ภายใต้ธีมผู้สร้างแรงบันดาลใจใน 4 สาขาวิชา ได้แก่ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ STEM บาร์บี้เวอร์ชันนี้ประกอบไปด้วยสองสาว ตระกูลโวจิสกี้ ได้แก่ซูซาน ผู้ทำหน้าที่ประธาน YouTube และแอน ผู้เป็นน้องสาว ซึ่งทำหน้าที่ CEO บริษัทวิจัยพันธุกรรม 23andMe ทั้งยังมีบาร์บี้เจนเน็ตผู้เป็นอาจารย์ด้านกุมารเวชศาสตร์ และระบาดวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย บาร์บี้เวอร์ชันพิเศษยังมีสตรีผู้บุกเบิกด้าน STEM จากทั่วโลก อย่างแม็กกี้ เอเดริน โพคอก นักวิทยาศาสตร์ด้านอวกาศแห่งอังกฤษ และแอนเจอร์ เบอร์ติอุส นักชีววิทยาทางทะเลแห่งเยอรมนี รัสเซียจ่อส่งตัวแทนชิงเก้าอี้ประธานธนาคารโลก โรมันมาชาวิน กรรมการบริหารธนาคารโลก ซึ่งเป็นผู้แทนของรัสเซียและซีเรียเปิดเผยว่า รัสเซียกำลังปรึกษากับชาติพันธมิตร เกี่ยวกับการส่งเจ้าหน้าที่รัสเซียเข้าชิงตำแหน่งประธานธนาคารโลกคนใหม่ ซึ่งถือเป็นการส่งสัญญาณท้าทายสหรัฐ และอาจเพิ่มความซับซ้อนให้กับกระบวนการเปลี่ยนผ่านตำแหน่งประธานธนาคารโลก ที่หลายคนคาดว่าจะเป็นไปอย่างราบรื่น รัสเซียยังเป็นสมาชิกที่มีสิทธิ์ออกเสียงของธนาคารโลก แม้ธนาคารโลกระงับกิจกรรมทุกอย่างในรัสเซีย และเบลารุสเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว โดยอ้างเหตุผลเรื่องการทำสงครามต่อประชาชนยูเครนสำหรับการกำหนดรายชื่อผู้ท้าชิงที่มีศักยภาพจากรัสเซีย และการหารือยังคงดำเนินอยู่ โดยการตัดสินใจจะมีขึ้นที่กรุงมอสโก